สวัสดีครับผมปุ้ยมากับรถคู่ใจครับ วันนี้ครับผมเอารถคู่ใจมาคู่กายครับซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์ครับพร้อมวิ่งงานครับผมคันนี้เลย REVO 2.8 ปี 2021 เลขไมล์50,000 เครื่องยนต์ตัวใหม่ 2.8 204 แรงม้าให้พละกำลังสูงสุดครับคันนี้เลย ได้เป็นตัว minor change ล่าสุดเขี้ยวหมูป่าไฟหน้าโฮโลเจนกันชนหน้าครับนี่สีขาวครับมาพร้อมกระจังหน้าใหญ่ๆ บอกว่าดีไซน์มาโคตรดีครับคันนี้นะล้อกระทะครับคันนี้ล้อกระทะขอบ 14 ครับ ให้ความแข็งแรงครับผมนี่พร้อมยางดันลอปนะครับ โทษทีครับล้อกระทะขอบ 15 ครับผมคันนี้อ่ะมาดูครับเบ้ามือเปิดโครเมียมมาพร้อมกระจกสีดำให้ดูตัดกับตัวรถสีขาวครับผมภายในครับผมเป็นสีดำทั้งหมดพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา 5 สปีดกุญแจรีโมทเลขไมล์56,000เบาะหนังครับแยกซ้ายขวานะจ้าคันนี้ครับผมแน่ตู้ครับผม2เมตร10 ตู้สแตนเลสใส่ให้ใหม่ครับ ไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนพร้อมวิ่งพร้อมใช้งานครับ ของแต่งท่วมเกือบ 5-6 หมื่นครับนี่กระทะผ่าครับยางหลังขอบ 14 ยางมิชลิน XCD2 ยางบรรทุกช่วงล่างเสริมแหนบให้เรียบร้อยครับผมสติกเกอร์ Z Edition นะจ้าคันนี้ครับ มาดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องคันนี้ครับ ผ่านการใช้งานน้อยเลขไมล์50,000แล้วคันนี้ปุ้ยทำการสปาให้เรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองแอร์น้ำมันเฟืองท้ายคันนี้ปุ้ยจัดการให้หมดครับผมน็อตฝากระโปรงครับเดิมๆไม่มีชนครับตะเข็บครับเดิมๆครับคานหน้าสวยกิฟนะจ้าคันนี้ราคาโคตรเล้าครับ 450,000 บาทออกป้ายแดงคันนี้ 600,000นะจ๊ะมาวันนี้เหลือ 450,000 บาทรถปี 2021 พร้อมของแต่ง 50,000 กว่าไปคิดเอาเองครับว่าจะซื้อป้ายแดงหรือมาซื้อปุ้ยครับยอดจัดเต็มประวัติดีเครดิตดีส่ง 8,000 กว่าบาทครับผมใครสนใจคันนี้มาดูรถได้ที่8ริ้วครับผมอย่ารอช้านะจ๊ะ